คือหลังแรกนี่คือปิ๊งเลยครับ คือเห็นแล้วก็โหโอเคเลย ถึงแม้จะมีอะไรนิดหน่อยก็เก็บทีหลังได้ ก็คือตัดสินใจเลยเอาหลังแรกดีกว่า ชื่อสอนนะครับ ติดต่อซื้อบ้านกับ Bangkok Asset เป็นหมู่บ้านเหนือฟ้าโฟติดต่อเซลล์คุณอุไว้ครับ คือดูมาหลายหลังเหมือนกัน แต่ว่าหลังนี้มันโอเคครับยังสภาพยังโอเคอยู่ ไปเปรียบเทียบแล้วมันเหมือนมีเรื่องของค่าส่วนกลางเข้ามาด้วยมายุ่งเกี่ยวด้วย พอเปรียบเทียบแล้วมัน รู้สึกมือสอง หมู่บ้านเนี้ย รู้สึกโอเค รับได้ประมาณนั้นนะครับ มีความคิดเข้ามาแวบหนึ่งจะซื้อดีหรือไม่ดี คิดไปคิดมาซื้อเก็บไว้ดีกว่าอะไรประมาณนั้น ชอบออกต่างจังหวัดประมาณนั้นนะครับ มันรู้สึกมันออกง่ายดี ไม่ต้องไปฝ่ารถติดมาก ก็เลยมองรอบโซนกรุงเทพปริมณฑล มันเหมือน search Google ไปเรื่อยๆแล้วมาก่อ Asset ขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็นั่งไล่ดู หน้าเว็บมันดูง่ายครับ เริ่มราคาเริ่มต้น ราคาที่เรา สุดได้ประมาณไหนประมาณนี้ แล้วมันก็ขึ้นมาปุ๊บ หาง่าย ตัดสินใจง่ายเลยครับ คุณอู๋เขาพาไปสองหลังเลย คือหลังแรกนี่คือปิ๊งเลยครับ คือเห็นแล้วก็โหโอเคเลย ถึงแม้จะมีอะไรนิดหน่อยก็เก็บทีหลังได้ ก็คือตัดสินใจเลยเอาหลังแรกดีกว่า ลองคุยกันดูครับผมบางข้อติดขัดอะไรทางเซลล์เขาจะ เคลียร์ให้จัดการให้อะไรประมาณนี้ครับ คือเป็นมืออาชีพอะครับ อันนี้ฝากถึง เซลล์คุณอุนะครับผมก็คือบริการแบบ อธิบายในสิ่งที่เราสงสัยได้ แล้วก็เรื่องเอกสารอะไรพวกนี้ก็คือชัดเจนนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็คือคุณอุสามารถ ตอบแล้วก็ให้คำแนะนำได้ครับโดยละเอียดในเรื่องการส่งข้อมูล ถือว่ารวดเร็วดีครับ ตามที่เราความพร้อมของเราครับ เราพร้อมปุ๊บเราส่งคุณอุก็ดำเนินการเลย ครับ
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ